สวัสดีครับ สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ ผมอยู่กับกระผมมนุษย์ค้างคาว สปอยหนังยาวๆสำหรับเช้านอนดึก ถ้าไม่เช้าเราไม่นอน และในวันนี้นะครับ ผมก็มีหนังอินเดียเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจ จะมาสปอยให้ฟังกันเช่นเคย โดยหนังเรื่องนี้มีชื่อว่ามินนอลมุรารี มุราลีฟ้าฟาดซึ่งนักแสดงนำของหนังเรื่องนี้ก็คือโทวิโนโทมัสรับบทเป็นเจสัน ชายหนุ่มที่ใฝ่ฝันอยากจะไปทำงานที่ต่างประเทศ ก่อนที่จะถูกฟ้าผ่าจนกลายมาเป็นซูเปอร์ฮีโร่กูรูโซมัสซุนดารามรับบทเป็นชิบู ชายเก็บกดที่ต้องการความรักจากอุสาจนเขาได้ทำในสิ่งที่ผิดตั้งแต่ที่ได้รับพลังวิเศษมาเชลลี่คิสชอรับบทเป็นอุสาผู้หญิงที่ชิบูหลงรักมาอย่างเนิ่นนาน โดยเนื้อเรื่องคร่าวๆของหนังเรื่องนี้ก็คือเจสันกับชิบู ชายสุดซวยทั้งสองที่ถูกฟ้าผ่ามาพร้อมกัน มันจึงทำให้พวกเขาได้รับพลังวิเศษมา ซึ่งอำนาจอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่ง ทั้งสองจะใช้พลังที่ได้มาไปใช้ในทางที่ผิดหรือทางที่ถูกก็ต้องมาติดตามชมกันเลยครับผมฮันแน่ น่าดูใช่ไหมล่ะ เอาเป็นว่าก่อนที่จะไปรับชมกัน ถ้าหากคุณผู้ชมเกิดสนใจ อยากจะรับชมหนังเรื่องนี้แบบตัวเต็มๆถูกลิขสิทธิ์แล้วก็สามารถไปรับชมกันได้ที่ Netflix เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันเลยครับผมเปิดเรื่องมานะครับ ณ หมู่บ้านกุรุกันมูล ได้มีคณะโรงละครทำการแสดงให้ชาวบ้านที่นั่นได้ดู ซึ่งเจสันในวัยเด็กก็ได้เข้ามาดูโชว์นี้ด้วย พอถึงฉากที่พี่ลีโอไดดัสโผล่ลงมา พวกชาวบ้านเนี่ยต่างก็เฮกันใหญ่ แต่ระหว่างนั้นเองได้มีชาวบ้านคนหนึ่งตะโกนโหวกเวกบอกว่าโกดังเก็บพลุไฟไหม้ ก่อนที่พลุจะระเบิดขึ้นมาทำให้พวกชาวบ้านต่างพากันวิ่งวงแตก ซึ่งเจสันก็โดนระเบิดลูกหลงจนเขานอนลงไป ตัดกลับมาที่เหตุการณ์ในปัจจุบัน นักวิทยาศาสตร์สองคนได้ออกมารายงานว่าอีกไม่นานจะเกิดปรากฏการณ์ท้องฟ้าที่หาดูได้ยาก เนื่องจากจะมีดาวเคราะห์มาเรียงตัวกันเป็นรูปสามเหลี่ยม มันจะเกิดขึ้นในทุกๆ 700 ปี ซึ่งผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นเลยก็คือการเกิดฟ้าและฟ้าผ่าที่รุนแรง และมันจะเกิดขึ้นประมาณ 3 ทุ่มในคืนนี้ ตัดไปที่สารวัตรเขาก็ได้มานั่งอยู่ในร้านชา เพื่อแอบดูลูกสาวของเขา เพราะตอนนี้เจสันกำลังตามจีบลูกสาวของเขาอยู่ เขาต้องการที่จะสั่งสอนไม่ให้เจสันมายุ่งวุ่นวายกับลูกสาวของเขาอีก ระหว่างนั้นเองชิบูก็ได้เดินเข้ามาในร้านทำท่ากำลังมองหาอะไรบางอย่างอยู่ ก่อนที่จะถูกไพลีเจ้านายของเขาตบหัว คอหาที่เขาหายหัวไปซะตั้งนาน ชิบูเลยบอกกับสารวัตรว่าเขาทำกระเป๋าตังค์หาย อยากให้ทางตำรวจช่วยเขาหาหน่อย แต่สารวัตรเนี่ยก็กลับปฏิเสธ เพราะเขามีอะไรต้องทำอีกเยอะ ก่อนที่จะไล่ให้ชิบูไปชงชามาให้เขา ตัดไปที่เจสันเขาก็กำลังถ่ายรูปเพื่อนำมันไปสมัครทำพาสปอร์ต ซึ่งเขาใฝ่ฝันที่จะไปทำงานที่อเมริกาเพราะขืนเขาอยู่ที่นี่ต่อไป เขาก็คงไม่มีทางตั้งตัวได้แน่ๆ ก่อนที่เขาจะเดินทางขึ้นเรือกลับหมู่บ้านและไปหาบินซี แฟนสาวของเขาสารวัตรที่เห็นแบบนั้นก็รีบเดินมาตบหน้าเจสันและก็ด่าบอกให้เจสันเลิกยุ่งกับบินซี เพราะลูกสาวของเขามีคู่หมั้นแล้วทำให้คืนนั้นเจสันเสียใจ นั่งเศร้าที่แฟนของเขานอกใจแอบไปมีคู่หมั้นตัดไปที่ชิบูเขาก็ได้เจอกระเป๋าตังค์ที่หายไปแล้วและรีบตรงกลับมาบ้านซึ่งพ่อของเขาก็ได้บอกว่าอูสาน้องสาวของทาซานได้กลับมาที่บ้านแล้วและดูเหมือนว่าเธอจะถูกสามีทิ้งมาด้วยซึ่งมันก็ทำให้ชิบูดีใจมากๆยิ้มหวานก่อนที่จะหยิบวิทยุเดินไปนั่งล่องเรือเล่นตัดไปที่เจสันเขาก็ได้ปลอมตัวเป็นซานตาคลอสเข้าไปในขบวนพาเหรดไปที่บ้านของบินซีก่อนที่เขาจะฉุดเธอมาคุยด้วยกันในห้องมาถามเธอว่าเธอมีคู่หมั้นจริงๆหรือเปล่าซึ่งบินซีเนี่ยก็ยอมรับว่าเธอมีคู่หมั้นแล้วระหว่างนั้นเองสารวัตรกับลูกเขยเนี่ยก็ได้เดินทางมาถึงบ้านพอดีบินซีเลยให้เจสันไปแอบอยู่ใต้เตียงก่อนก่อนที่เธอจะไปรับหน้ากับพ่อและคู่หมั้นของเธอแทนตัดไปที่ชิบูที่กำลังพายเรือเล่นไปส่องอุสาหญิงที่เขารักก่อนที่เขาจะหยิบรูปภาพของเธอขึ้นมาดูและก็นึกถึงเรื่องราวในอดีตสมัยที่เขายังเป็นวัยรุ่นตอนนั้นเขาตกหลุมรักเธอได้แต่แอบมองเธออยู่ไกลๆจนกระทั่งวันหนึ่งพอเขาโตขึ้นก็ได้พบว่าอุสาเธอท้องและหนีไปกับผู้ชายทำให้ชิบูเสียใจเอามากๆที่ยังไม่ทันจะได้บอกรักเธอเลยตัดไปที่เจสันเขาก็ได้เห็นบินซีกับอานิสกำลังยืนจูจีกันอยู่เขาเนี่ยก็เลยนึกย้อนไปในอดีตสมัยที่ยังเรียนอยู่ตอนนั้นบินซีเป็นฝ่ายที่เข้ามาจีบเขาทั้งสองคนได้ตกลงปลงใจคบกันบินซีได้บอกให้เจสันสัญญากับเธอว่าเขาจะไม่ทิ้งเธอไปไหนซึ่งเจสันก็สัญญาว่าถ้าต้องทิ้งเธอเขาขอยอมตายดีกว่าแต่สุดท้ายก็เป็นฝ่ายเธอเองที่ทิ้งเขาซึ่งพอเจสันนึกถึงคำสัญญานี้ก็ทำให้เขาปรี๊ดแตกมากๆที่บินซีผิดสัญญาเลยถอดหน้ากากแล้วก็ด่าบินซีจนสารวัตรโมโหเดินไปหยิบปืนมาขู่ให้เจสันออกไปแต่เจสันเนี่ยก็ไม่กลัวยืนท้าทายให้สารวัตรยิงเขาเลยซึ่งยังไม่ทันได้ทำอะไรฟ้าก็ได้ผ่าลงมาเต็มๆตัวเขาแล้วก็ชิบูพร้อมกันซึ่งพวกชาวบ้านก็หันมามองไอ้สารวัตรใหญ่เลยสารวัตรก็เลยบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนยิงเพราะในปืนเขาไม่มีกระสุนพวกชาวบ้านเลยรีบพาเจสันขึ้นรถก่อนที่จะพาเจสันไปถึงโรงพยาบาลมาถึงมือหมอซึ่งหมอก็ได้ทำ CPR ให้จนจู่ๆเจสันตื่นขึ้นมาตัดไปที่ชิบูที่นอนอยู่ในเรือเขาก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยเช่นกันและรีบกลับเข้ามาในบ้านในสภาพที่อิดโรยสุดๆก่อนที่เขาจะล้มคว่ำกับพื้นไปตัดไปที่โรงพยาบาลคุณหมอก็ได้บอกอาการของเจสันให้ญาติของเขาฟังว่าเจสันปลอดภัยดีอาการของเขาหายห่วงแล้วทำเอาชาวบ้านแถวนั้นนี่เซ็งเลยที่อดจัดงานศพและมากินของฟรีส่วนทางด้านเจสันหมอก็ได้มาเจาะเลือดเขาไปตรวจซึ่งเขาก็เจ็บมากเลยเอามือไปบีบกับเตียงคนไข้พอปล่อยออกมาเตียงคนไข้กลับมีรอยบีบของมือเขาอย่างชัดเจนก่อนที่คุณหมอจะให้เขาลองมาตรวจชีพจรดูก็พบว่าเครื่องมือแพทย์เกิดรวนระเบิดขึ้นมาตัดไปที่ชิบูเขาก็ได้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งก่อนที่จะลงไปนอนบนเตียงและก็นอนชัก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 จนข้าวของที่อยู่ในบ้านเกิดสั่นขึ้นมาตามอาการการสั่นของเขาทำให้พ่อของชิบูตกใจนึกว่าเกิดแผ่นดินไหวเลยรีบปลุกชิบูพาชิบูวิ่งมาหน้าบ้านแต่พอออกมากลับไม่มีอะไรเกิดขึ้นทำให้ทั้งสองคนแปลกใจมากๆตัดไปที่บ้านของเจสันโพธานพี่เขยของเขาก็ได้มาแซะเจสันว่ายังไม่ตายอีกหรอก่อนที่จะไปว่าพี่สาวของเจสันว่าก่อนจะไปโรงพยาบาลทำไมถึงไม่เตรียมของกินไว้ให้เขาซะก่อนส่วนเจสันก็ได้รับใบเชิญชวนไปงานแต่งของเบนซีทำให้เขาเนี่ยไม่สบอารมณ์มากๆในคืนนั้นพี่สาวของเขาก็ได้เอาทองมาให้เพื่อให้เขา นำมันไปจำนำนำเงินที่ได้ไปทำพาสปอร์ตซึ่งเธอก็กำชับว่าห้ามให้โพธานรู้เรื่องนี้เป็นอันขาดไม่อย่างนั้นเธอตายแน่ๆเช้าวันต่อมาหลังจากที่เจสันเอาทองมาจำนำมาแล้วพอเขามาถึงร้านเย็บเสื้อของเขาทาสารลูกจ้างของพ่อเขาก็ได้มาขอร้องขอเงินจากเจสันเพื่อนำมันไปรักษาหลานสาวของเขาแต่เจสันก็โกหกว่าตอนนี้เขายังไม่มีเงินก่อนที่เขาจะเอาเงินไปแอบไว้ในลิ้นชักของเขาและก็เดินทางไปหาบิจิเพื่อคุยเรื่องทำพาสปอร์ตกันซึ่งตอนนี้บิจิเธอได้เตะอานิตกลงมาข้างล่างเพราะอานิเป็นแฟนเก่าของเธอและยังมีหน้ามาชวนเธอไปงานแต่งของเขาอีกเลยโดน superkick เข้าให้ซึ่งระหว่างที่เขากำลังคุยกับบิจิเรื่องพาสปอร์ตอยู่เจสันก็ได้ไอหนักมากพอเขาเข้าห้องน้ำก็พบว่าเขาไอออกมาเป็นน้ำข้นๆสีเทาๆทำเอาเขานี่ตกใจมากๆกลับไปที่บ้านเขาก็ได้พบเห็นถึงความผิดปกติในตัวของเขาเริ่มได้ยินเสียงอะไรรอบตัวมากมายแถมยังผลักประตูซะพังเลยทำเอาโจสมอนหลานชายของเขานี่ตะลึงเลยที่น้าของเขามีพลังวิเศษและทั้งสองคนก็นั่งคุยกันระหว่างนั้นเองเจสันก็ได้บอกว่าเขาได้ยินเสียงน้ำไหลก่อนที่จะเดินไปปิดน้ำจนน้ำแตกพุ่งออกมาแถมยังทำประตูซะพังอีกด้วยเช้าวันต่อมาที่หมู่บ้านก็ได้เกิดฝนตกหนักอุสากับทาซานก็ได้พากันยืนหลบฝนกันอยู่ไพลีที่จ้องจะเคลมอุสาก็ได้เรียกให้ทั้ง3คนเข้ามานั่งในร้านของเขาซึ่งพอชิบูได้เจอกับอุสาเขาก็ดีใจมากๆแอบมองเธออยู่หลังร้านจนกระทั่งเขาไออย่างหนักจนมีน้ำข้นๆออกมาจากปากส่วนทางด้านเจสันเขาก็เริ่มทำตัวแปลกๆขึ้นทุกวันทำเอาสักคนแถวบ้านนี่กลัวใหญ่เลยก่อนที่เจสันจะบอกกับพี่สาวว่าเขาหิวขออะไรกินหน่อยซึ่งพอโพธานมาเห็นว่าของกินเหลือน้อยก็ถามเมียว่าทำไมวันนี้มีของกินน้อยพี่สาวเจสันเลยบอกว่าเจสันกินไปหมดแล้วเลยทำให้โพธานโมโหมากๆที่เมียของเขาเอาอาหารให้คนอื่นกินเลยทุบตีทำร้ายเธอพอพ่อเจสันไปห้ามก็ถูกผลักสักกระเด็นทำให้เจสันโมโหมากๆบอกว่าถ้าทำร้ายพี่สาวของเขาอีกเขาจะไม่ปล่อยไว้แน่โพธานเนี่ยก็เลยตบหน้าพี่สาวเจสันและท้าว่านายกล้าต่อยตำรวจในเครื่องแบบหรอมันเลยทำให้เจสันโมโหมากๆผลักโพธานสักกระเด็นทะลุตกบ่อน้ำหามเข้าโรงพยาบาลกันเลยทีเดียวตัดไปที่โรงเรียนคุณครูของโจสมอนก็ได้สอนเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานฟ้าแลบฟ้าผ่าซึ่งระหว่างนั้นเองเพื่อนของโจสมอนก็ได้มาเล่าให้ฟังว่าน้าของเขาโหดมากๆต่อยพ่อของโจสมอนซับปลิวตกลงบ่อน้ำเลยมันเลยทำให้โจสมอนเกิดสนใจเรื่องที่ครูสอนขึ้นมาและไปศึกษาเรื่องพลังงานต่อในห้องสมุดจนได้รู้ว่าอาจจะเป็นไปได้ที่น้าของเขาได้รับพลังวิเศษจากการถูกฟ้าผ่าในครั้งนั้นและสนใจในเรื่องซูเปอร์ฮีโร่มากขึ้นเล่นขนหนังสือฮีโร่กลับบ้านเต็มเลยและก็มาเล่าทฤษฎีต่างๆให้เจสันฟังว่าเขาได้รับพลังพิเศษมาจากการที่ถูกฟ้าผ่าและรอดชีวิตมาได้จึงทำให้เขามีพลังเหนือมนุษย์ก่อนที่จะเล่าเรื่องราวของฮีโร่ต่างๆให้ฟังว่าพวกฮีโร่ไปทำอะไรมาถึงได้มีพลังวิเศษเช่นสไปเดอร์แมนเกิดจากการที่เขาถูกแมงมุมกัดส่วนทางด้านชิบูเขาก็เริ่มสัมผัสได้ว่าเขามีพลังวิเศษซึ่งพลังของชิบูจะเป็นพลังจิตสามารถเคลื่อนย้ายสิ่งต่างๆได้ตามใจ ส่วนเจสันเขาก็ได้ลองทดสอบพลังของเขาดู ว่าเขามีพลังอะไรบ้าง ซึ่งเขาเนี่ยก็มีพลังมากมาย ไม่ว่าจะเป็นความแม่นยำ ความแข็งแกร่ง ความเร็ว ซึ่งเจสันเนี่ยก็คิดแผลงๆจะลองดูว่าเขาบินได้หรือเปล่า เลยลองกระโดดจากต้นไม้ดู แต่สุดท้ายก็ว่าวตกลงมาที่พื้น ก่อนที่เจสันจะไปที่งานวัดไปเล่นตามบูธต่างๆ และสามารถชนะเอาของรางวัลมาได้หมดเลยทำเอาทุกคนที่นั่นเนี่ยตะลึงกันหมด ส่วนชิบู หลังจากที่เขารู้ว่าตัวเองมีพลังวิเศษ ก็ได้เริ่มต้นดูแลตัวเอง เขาได้ตัดผมโกนหนวดให้ตัวเองนั้นหล่อเท่ แล้วก็ไปตามติดชีวิตอุสาแอบมองเธออยู่ห่างๆ หลังจากที่เธอมากินอาหารที่ร้านของไพลี ไพลีก็ได้พูดจาหึ่นๆใส่เธอ ซึ่งอุสาเนี่ยก็ไม่พอใจลุกออกไปจากร้าน แต่ก็ยังถูกไพลีมาตามตื้อจนเธอเนี่ยเดินหนีออกไป ซึ่งหลังจากที่เธอเดินออกไปแล้วข้าวของในร้านก็เกิดสั่นไหวขึ้นมา ก่อนที่ชิบูจะใช้พลังของเขาสั่งสอนไพลีที่เขาพูดจาไม่ดีกับอุสา ซึ่งไพลีก็ขอโทษ บอกว่าเขาจะไม่พูดแบบนั้นกับอุสาอีก ชิบูเลยยอมปล่อยไพลีและขู่ว่าห้ามบอกเรื่องนี้กับตำรวจ เพราะถึงยังไงตำรวจก็ทำอะไรเขาไม่ได้อยู่ดี ก่อนที่เขาจะเดินสูบบุหรี่ถือร่มของอุสาเดินออกไปแบบหล่อเท่ตัดไปที่เจสันเขาก็มาคุยกับบิจิเรื่องที่พาสปอร์ตของเขาไม่ผ่าน ซึ่งบิจิก็บอกว่าเอกสารที่เธอทำให้ทุกอย่างมันเรียบร้อยดี ก่อนที่เธอจะถามเจสันว่าเขาได้ไปมีเรื่องกับตำรวจหรือเปล่า ตัดไปที่อุสาทาสารพี่ชายของเธอก็ได้พาลุงแว่นมาแนะนำให้อุสาแต่งงาน เพราะเขาเป็นผู้มีพระคุณ ตอนที่อุสาหนีออกไปจากบ้าน คุณพ่อได้ล้มป่วยหนักก็มีเพียงแค่ลุงแว่นเท่านั้น ที่คอยช่วยเหลือพวกเขาเรื่องค่ารักษา แต่อุสาเนี่ยก็ปฏิเสธ เพราะตั้งแต่ที่เธอจับได้ว่าสามีนอกใจ เธอก็ไม่อยากแต่งงานกับใครทั้งนั้น ทาสานเลยบอกว่าถ้าเธอตกลงจะแต่งงาน ปัญหาทุกอย่างจะได้จบลง แต่เขาก็ไม่อยากจะบังคับ เลยเดินไปหาพี่แว่น อ้างว่าอุสาไม่สบายให้มาวันอื่นแทน แต่สักพักอุสาก็ได้เดินออกมาเสิร์ฟน้ำให้ทั้งสอง เพื่อเป็นนัยๆว่าเธอตกลง ซึ่งระหว่างที่เธอไปนั่งเศร้าอยู่หลังบ้าน ชิบูเนี่ยก็ได้มาหาเธอ เพื่อคืนร่มให้ และก็ชวนเธอคุย แต่ระหว่างนั้นเองลูกสาวของเธอเกิดเป็นลมขึ้นมา ทั้งสองเลยรีบพาเด็กไปหาหมอ ซึ่งหมอก็ได้บอกว่าต้องรีบผ่าตัดเดี๋ยวนี้เลย จะเลื่อนไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว ถ้าเธอหาเงินมาให้ได้ หมอจะเริ่มผ่าตัดทันที ซึ่งชิบูก็อาสา บอกว่าเขาจะไปหาเงินมาช่วยจ่ายค่ารักษานี้ให้เองตัดไปที่เจสันเขาก็ได้มาหาท่านสารวัตรมาคุยเรื่องที่เขาไม่ผ่านพาสปอร์ต ซึ่งสาเหตุที่เขาไม่ผ่านก็เป็นเพราะว่าสารวัตรไม่ชอบขี้หน้าของเจสัน และอีกอย่างข้อมูลเรื่องของพ่อของเจสันมันไม่ถูกต้อง เพราะจริง ๆ แล้วลุงหนวดขาวไม่ใช่พ่อแท้ๆของเจสัน พ่อจริง ๆ ของเจสันมีชื่อว่ามาร์ติน เป็นนักแสดงที่เล่นเป็นลีโอไนดัสเมื่อตอนต้นเรื่อง ซึ่งเหตุการณ์ระเบิดในครั้งนั้น มันได้ทำให้พ่อของเขาต้องตาย และเขาก็ความจำเสื่อม ลุงหนวดขาวนี่แหละที่เป็นคนที่เก็บเจสันมาเลี้ยง ก่อนที่สารวัตรจะพูดดูถูกเจสัน และบอกว่าตราบใดที่เขายังเป็นตำรวจ เขาจะไม่ปล่อยให้เจสันไปมีชีวิตดีๆ ซึ่งเจสันก็เสียใจมากๆ เดินร้องไห้ออกไป ลุงหนวดขาวก็เลยมากระชากคอเสื้อของสารวัตรและถามว่าทำไมต้องทำเรื่องเลวทรามขนาดนี้ ตัดไปที่บ้านลุงหนวดขาวก็ได้เอากล่องของพ่อเจสันมาให้ และเล่าความจริงทุกอย่างให้ฟัง ว่าตอนนั้นพ่อของเจสันสามารถหนีออกไปได้ แต่เขาเลือกที่จะไม่ทำเขาเลือกที่จะกลับไปช่วยผู้คนที่ติดอยู่ในกองเพลิง จนตัวเขาต้องตาย และพ่อของเจสันเป็นฮีโร่ ซึ่งพอเจสันเปิดกล่องของพ่อเขามาดู ก็ได้เจอกับบทละครที่พ่อของเขาเขียนไว้ เรื่องมูรารีฟ้าฟาดซึ่งระหว่างที่เจสันกำลังนึกถึงเหตุการณ์ในอดีต เขาก็ได้ยินเสียงพี่สาวคุยกับพ่อ เรื่องที่พ่อไปโดนอะไรมา ซึ่งพอเจสันมาดูก็พบว่าพ่อของเขามีรอยฟกช้ำจากการที่ถูกพวกตำรวจทำร้ายมา เจสันเนี่ยเลยลากโจสมอนมาคุยด้วย ว่าพวกซูเปอร์ฮีโร่เขาปฏิบัติการกันยังไง โจสมอนเลยยิ้ม บอกว่าพวกเขาจะใส่หน้ากากสวมผ้าคลุม และไล่จัดการพวกคนร้าย ในคืนนั้นที่โรงเรียนก็ได้จัดงานครบรอบ ซึ่งผู้คนมากมายเนี่ยต่างก็แห่กันไปร่วมงานกัน ส่วนชิบูก็ได้เอากระสอบมาปิดบังใบหน้า และกลายเป็นไอ้ถุงกระสอบแมน และใช้จังหวะที่ไม่มีคนบุกเข้าไปปล้นธนาคารซะหมดเกลี้ยง ส่วนทางด้านงานโรงเรียน เจสันก็ได้แอบขโมยเสื้อของนักแสดง และขึ้นโชว์บนเวที ก่อนที่เจสันจะกระโดดลงมาจากเวที วิ่งไป smash เต็มหน้าของสารวัตรซะสลบเลย ซึ่งผู้คนในงานก็มายืนดูการต่อสู้อย่างดุเดือด พวกตำรวจถูกเจสันอัดซะน่วมเลย จับตีตูดต่อยพุงซะยับ ก่อนที่บิจีเธอจะมาท้าดวลกับเจสันเตะต่อยกัน และก็หยิกหัวนมของเจสันเลยโดนเจสันผลักสล้มลงไปนอนเก๊กท่าแก้เขิน ก่อนที่เจสันจะมาขู่ไอ้สารวัตรว่าทุกอย่างที่ไอ้สารวัตรทำเขารู้หมด ถ้าไอ้สารวัตรทำเรื่องที่ไม่ดีอีกเขาจะมาจัดการสารวัตรซะ ซึ่งสารวัตรเนี่ยมันก็ท้าทาย บอกว่าถ้าแน่จริงก็ถอดหน้ากากออกมาเลยสิ จะปิดบังทำไม เจสันได้ยินแบบนั้น เลยบ้องหูไปหนึ่งที ซึ่งพอสารวัตรตื่นขึ้นมา ก็เจอกับข้อความที่เขียนไว้ว่าบุราลีฟ้าฟาด ตัดไปที่ชิบู เขาก็ได้เอาเงินจะมาจ่ายค่าผ่าตัดให้อุสา แต่คุณหมอก็ได้บอกว่าทาสารได้เอาเงินมาจ่ายให้เรียบร้อยแล้วทำเอาชิบูนี่เซ็งเลยที่อดทำแต้มให้เธอมาชอบเขาเช้าวันต่อมาชิบูก็ได้มาดูประกาศจับมูราลีฟ้าฟาดข้อหาที่เขาทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจและได้ปล้นธนาคารไป ซึ่งมันก็ทำให้ชิบูคิดอะไรดีๆออกขึ้นมา หลังจากนั้นก็ผ่านไป 2 สัปดาห์ แต่ตำรวจก็ไม่สามารถตามจับคนร้ายได้ ซึ่งพวกชาวบ้านก็คุยกันว่าชายคนนั้นจะต้องมีพลังพิเศษแน่ๆ ส่วนทางด้านโพธานเขาก็พยายามคิดว่ามูราลีฟ้าฟาดมันเป็นใคร เพราะคำพูดของมันดูคุ้นหูเขามากๆ ซึ่งระหว่างที่เขากำลังให้ลุงหนวดขาวเย็บเสื้อให้ เขาก็ได้ไปกวนตีนเจสันจนโดนเจสันผลักซะหงาย ยกเขาได้อย่างชิวๆ แถมคำพูดคำจาก็เหมือนกับมูราลีด้วย ซึ่งระหว่างที่เจสันกำลังพาโจสมอนไปโรงเรียน โจสมอนก็ได้ถามเจสันว่าเขาเก็บชุดไว้ในที่ที่ปลอดภัยหรือเปล่า เพราะพ่อของเขาจะต้องตามสืบได้แน่ๆ ซึ่งมันก็เป็นไปตามที่โจสมอนบอกเลย เพราะโพธานเจอหน้ากากและก็สโลงที่เจสันใส่ในตอนนั้น ซึ่งระหว่างที่โพธานกำลังขับรถเอาหลักฐานไปโรงพัก เจสันก็ได้รีบวิ่งตามรถของโพธานและก็ดึงรถไว้ หลอกให้โพธานลงมาจากรถและขโมยหลักฐานขึ้นรถเมล์ไป ซึ่งรถเมล์ที่เขาขึ้นมาก็คือคันที่จะไปงานแต่งของพวกบินซีบิจิเธอก็ได้เข้ามาร่วมงานด้วย โดยเธอได้ให้เหตุผลว่าถ้าเธอไม่ไป พวกนั้นคงคิดว่าเธอคงอะไรอาวรณ์อยู่ เจสันเลยตกลงจะขอไปด้วย ซึ่งพอมาถึงงานแต่งไอ้พวกบินซีเนี่ยก็ไม่กล้ามองหน้าพวกเจสัน โดนเจสันบีบมือซะดังกรอบๆก่อนที่พวกชาวบ้านจะวิ่งกรูมาขอกินของฟรีกัน ซึ่งระหว่างนั้นเอง ลุงแว่นก็เห็นว่าอุสากำลังคุยกับชิบู เลยบอกกับทาซานว่าเขาไม่ชอบใจมากๆ ต่อมาระหว่างที่เจสันกำลังเย็บผ้าอยู่ที่ร้านบิจิก็ได้มาถามเจสันว่าเขาเตรียมเงินไว้หรือยัง จะได้ไปคุยเรื่องพาสปอร์ตต่อ ซึ่งเจสันก็บอกว่าเขามีก่อนที่เขาจะลุกขึ้นไปเปิดลิ้นชักของเขา แต่ก็พบว่าเงินของเขาหายไป ซึ่งทาสานก็ยอมรับว่าเขาเป็นคนเอาเงินไปเอง เพราะต้องการที่จะเอาเงินไปรักษาหลานสาว ซึ่งมันเนี่ยก็ทำให้เจสันโมโหมากๆ ด่าลุงทาสานซะยับ และขู่ว่าถ้าทาสานไม่เอาเงินมาคืนเขาในเย็นนี้ ลุงตายแน่ ซึ่งในคืนนั้นเจสันก็เดือดมากๆที่ลุงทาสารไม่เอาเงินเขามาคืน ลุงหนวดขาวก็เลยสอนเจสันว่าลุงทาสารเนี่ยก็เหมือนกับญาติพี่น้องของพวกเรา เขาเห็นลูกเหมือนลูกชาย เขาเสียน้ำตามาเยอะ เขาต้องดิ้นรนเพื่อมีกิน ทุกๆคนมีเพียงแค่ชีวิตเดียว โลกไม่ได้หมุนรอบตัวลูกตลอด พ่อแท้ๆของลูกเป็นคนที่ดี ลูกก็ควรเป็นแบบเขา ก่อนที่จะบอกให้เจสันไปขอโทษทาสารซะ ตัดไปที่ชิบูที่เห็นเหตุการณ์ เขาก็ได้เอาเงินมาให้ทาสาร ให้ทาสารเอาเงินไปใช้หนี้เจสัน ซึ่งทาสารก็ถามชิบูตรงๆว่าต้องการอะไร ชิบูเลยบอกว่าเขาอยากจะแต่งงานกับอุสา แต่ทาสานก็ปฏิเสธไม่ยอมให้แต่งงาน และก็ด่าชิบูว่าบ้า บ้าเหมือนกับแม่ของตัวเอง ซึ่งมันก็ทำให้ชิบูเสียใจมากๆเดินออกไป ตัดไปที่เจสันเขาก็ได้มาที่บ้านของทาสานเพื่อที่จะมาขอโทษ แต่อุสาเนี่ยก็บอกว่าพี่ชายของเธอยังอยู่ที่ร้าน เจสันเลยเดินตรงไปที่ร้านต่อ ส่วนทางด้านทาสานระหว่างที่เขากำลังจะปิดร้าน ชิบูก็ได้เดินกลับเข้ามา และใช้พลังปิดประตูร้าน ปล่อยพลังเอากรรไกรไปจ่อหน้าทาสานไว้ และก็ด่าทาสานเรื่องที่ทาสานด่าแม่เขาว่าเป็นคนบ้า ชีวิตเขาไม่เหลือใครแล้ว มีเพียงแค่อุสาเท่านั้นที่เป็นเป้าหมายสูงสุดในชีวิตของเขา และทาสานก็เป็นก้างขวางคอที่เขาต้องกำจัด ก่อนที่ชิบูจะหยิบดินปืนมาโรยใส่หน้าร้าน เผาทาสานทั้งเป็น และก็ทำฟอร์มยืนร้องโวยวายว่าไฟไหม้ไฟไหม้ทำให้พวกชาวบ้านรีบมาช่วยดับไฟกัน ซึ่งไพลีก็รู้ว่าฝีมือนี้เป็นของใคร ส่วนเจสันที่ได้มาที่ร้าน ก็พบว่ามีคนเขียนว่ามูลาลีฟ้าฟาดเพื่อใส่ร้ายเขา เช้าวันต่อมาหลังจากที่ทำพิธีศพเสร็จไพลีก็รีบเก็บข้าวของหนีออกไปจากหมู่บ้าน บอกกับทุกคนว่าที่นี่กำลังจะพังพินาศ ถ้าใครไม่อยากตายให้หนีออกไปจากที่นี่ซะตัดไปที่เจสันเขาก็ได้บอกกับบิจิว่าเขาเป็นมุลาลีฟ้าฟาด แต่บิจิเนี่ยเธอก็ไม่เชื่อคิดว่าเจสันแกล้งเธอเล่น เจสันก็เลยโชว์พลังให้เธอดู บิจิก็เลยถามว่าเขาเป็นคนปล้นธนาคารและฆ่าลุงทาสาหรือเปล่าซึ่งเจสันก็ปฏิเสธ แต่พอบิจิถามว่าเขาเป็นคนที่ต่อยเธอที่งานโรงเรียนหรือเปล่า เจสันก็เลยทำอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งเลยโดนบิจิซัดหน้าเขาให้ หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้มาคุยปรึกษากัน เพื่อที่จะตามหามูลาลีตัวปลอมที่แอบอ้างชื่อเขามาให้ได้แต่ไปที่พวกตำรวจพวกเขาก็ได้คุยกับพวกชาวบ้านว่าถ้าใครเจอมูลาลีจะต้องรีบสั่นระฆังแจ้งเตือนให้ทุกคนได้รู้ ส่วนเจสันเขาก็ได้เห็นว่าที่ร้านของอานิได้ติดกล้องวงจรปิดที่ถ่ายไปที่หน้าร้านของเขาพอดี เลยได้ให้เจ้าหน้าที่เปิดเครื่องวิดีโอดู แต่ระหว่างที่กำลังดูกันอยู่ทีวีดันดับขึ้นมา ก่อนที่ชิบูในร่างไอถุงกระสอบแมนจะเดินเข้ามาในโรงพักและจัดการพวกตำรวจในนั้นซะขี้หดตดหายซึ่งระหว่างที่ชิบูกำลังจะเอาเทปจากอานิเจสันก็ได้ใส่ผ้าคลุมเข้ามาเตะชิบูสปลิวก่อนที่จะเอาเทปและวิ่งหนีไป ซึ่งทั้งสองคนก็ได้วิ่งไล่ล่ากันจนไปถึงรถบัสต่อสู้กันอย่างดุเดือดไม่มีใครยอมใครจนคนขับนี่หลับปุ๋ยเลย ซึ่งชิบูเนี่ยก็ค่อนข้างจะได้เปรียบเพราะเขามีพลังที่แกร่งกล้ามากๆและก็สามารถทำลายเทปได้สำเร็จก่อนที่จะกระโดดหนีไป แต่เจสันก็ได้กระชากเสียผ้าจากชิบูขาดออกมา ส่วนทางด้านรถเมย์ก็ได้ขับตรงไปที่หน้าผา ซึ่งก่อนที่รถเมย์จะตกลงไป เจสันก็ได้เข้ามาดึงรถเมย์ไว้ และกระโดดโหนเชือกไปช่วยเด็กผู้หญิงไว้ได้ทัน ซึ่งมันก็ทำให้พวกชาวบ้านเกิดศรัทธาในตัวเขาขึ้นมา และก่อนที่เจสันจะไป เขาก็ได้มาเขียนที่รถเมล์ว่ามูราลีฟ้าฟาดตัวจริง หลังจากที่เขาได้ช่วยคนครั้งแรก มันก็ทำให้เขาอบอุ่นหัวใจมากๆมันนั่งตัดเสื้อซุปเปอร์ฮีโร่ให้ตัวเองทำไปยิ้มไปอย่างมีความสุข และก็ซ่อมแซมร้านเย็บผ้าของพ่อเขา ส่วนทางด้านชิบู เขาก็ได้ซื้อของมาฝากอุสาซึ่งลุงแว่นเนี่ยก็ได้เข้ามาพอดี และก็ไล่ชิบูไป ซึ่งชิบูก็จัดการเก็บลุงแว่นซะเลย และก็โบยความผิดให้มุราลีเหมือนเดิมทำเอาเจสันนี่เซ็งมากๆที่โดนใส่ร้ายอีกแล้ว เขาก็มานั่งคิดทบทวน ถึงไอ้ถุงกระสอบแมน และก็ปิ๊งขึ้นมาว่าเขาได้กระชากเศษผ้าของมันตอนที่มันพยายามจะหนี เขากับบิจิเลยไปที่จุดเกิดเหตุ และเดินหาเศษผ้าดู ก็พบว่ามันเป็นเสื้อของร้านเขาพอไปตรวจสอบประวัติการซื้อเสื้อดู ก็รู้ได้ทันทีว่าไอ้ถุงกระสอบแมนก็คือชิบูนั่นเอง ส่วนทางด้านชิบูระหว่างที่เขากำลังทำแผลก็ได้ยินคุณหมอคุยกับช่างที่มาซ่อมเครื่อง เรื่องที่มีคนถูกฟ้าผ่าแล้วมารักษากับเขา ชิบูเลยลองไปค้นประวัติของคนไข้ดู ก็ได้รู้ว่าคนคนนั้นก็คือเจสันนั่นเอง ส่วนทางด้านโพธานเขาก็ได้ขอรูปภาพจากช่างที่ไปถ่ายงานที่โรงเรียนในตอนนั้น ก็ได้รู้แล้วว่าคนคนนั้นก็คือเจสันตัดไปที่สารวัตรระหว่างที่เขากำลังเดินตรวจตาคุมงานประจำปีของหมู่บ้านอยู่ เขาก็ได้เจอกับไพลีที่จะมาให้เบาะแสเรื่องไอ้ถุงกระสอบแมนตัดไปที่เจสันกับชิบู ทั้งสองก็รู้ตัวตนของกันและกันแล้ว ส่วนพวกชาวบ้านเองก็รู้ด้วยเช่นกัน ว่าใครเป็นมูลาลีเลยรีบรวมพลไปรอกันอยู่ข้างนอก ส่วนชิบูก็ได้มาคุยทำข้อตกลงกับเจสันบอกว่าเขารู้แล้วว่าเจสันเป็นมูลาลีเขาจะจบเรื่องทุกอย่างขอแค่เขาได้สมหวังกับอุสาเขาจะออกไปจากหมู่บ้านนี้ โดยจะไม่ก่อเรื่องอะไรอีก ซึ่งเจสันก็ถามว่าถ้าอุสารู้ว่าเขาเป็นคนฆ่าทาสารจะเป็นยังไง ชิบูเลยบอกว่าเขาจะเผาทั้งหมู่บ้านนี้ให้ราบคาบ ซึ่งระหว่างที่พวกเขากำลังยืนคุยกัน พวกชาวบ้านและตำรวจก็ได้มายืนล้อมพวกเขาและก็สั่นละครัง ซึ่งไพลีเนี่ยก็ได้มาให้การด้วย ชิบูเลยบอกให้เจสันไป เพราะพวกชาวบ้านต้องการตัวเขา หลังจากที่เจสันเดินออกไปแล้ว พวกชาวบ้านก็ได้มารุมปาหินใส่ชิบู แต่ชิบูก็ได้ใช้พลังจิตหยุดทุกอย่างไว้ได้ จนกระทั่งมีตำรวจนายหนึ่งแอบปาหินใส่หัวเขา เลยทำให้ชิบูโมโหอาละวาดใส่พวกชาวบ้าน และก็เดินกลับบ้านไป ส่วนทางด้านเจสันเขาก็ได้ถูกโพธานดักจับที่สะพาน เพราะเขามีหลักฐานแล้วว่าเจสันคือมุราลี ในคืนนั้น พวกชาวบ้านก็ได้รวมพลถือคบเพลิง จะไปจัดงานโอลิมปิกที่บ้านของชิบู ซึ่งชิบูก็รีบเก็บข้าวของเตรียมเผ่นออกมาจากบ้าน แต่ระหว่างนั้นเองเขาก็ได้เจอกับอุสาและลูกสาวอยู่ในบ้านของเขา ซึ่งเธอกำลังยืนดูรูปภาพที่ชิบูวาดไว้ และก็ได้รู้ว่าชิบูรักเธอมากขนาดไหน ซึ่งชิบูก็บอกว่าเขารักเธอมาตั้ง 28 ปี แต่เขาไม่รู้ว่าจะบอกความรู้สึกนี้ยังไงกับเธอดี อุสาเลยบอกว่าให้เขาอยู่กับเธอที่นี่ได้หรือเปล่า ชิบูเลยตกลงที่จะอยู่ที่นี่กับเธอ ก่อนที่เขาจะออกไปบวกกับพวกชาวบ้าน ซึ่งไพลีก็เปิดก่อนได้เปรียบเลย โยนไฟขึ้นไปบนหลังคาบ้านของชิบู ระหว่างที่ชิบูกำลังต่อสู้กับพวกชาวบ้าน ไฟที่ไพลีโยนไปเมื่อกี้ มันดันลามไปโดนประทัดที่อยู่ในบ้านของเขาจนระเบิดตูมขึ้นมาทำให้อุสากับลูกสาวเสียชีวิตทั้งคู่ ส่วนชิบู ตอนนี้ทางตำรวจยังหาตัวเขาไม่พบ ซึ่งหลังจากที่อุสาได้ตายไป ตอนนี้ชิบูก็ได้เข้าสู่ dark side แบบ 100% ในคืนนั้นที่งานประจำปีของหมู่บ้าน ก็ได้มีผู้คนเข้าไปร่วมงานกันอย่างคับคั่ง ระหว่างนั้นเองพ่อของชิบูก็ได้มาบอกกับสารวัตรว่าพวกเขาจะต้องรีบตามจับตัวชิบูให้ได้โดยเร็วที่สุด เพราะเวลาที่เขาเสียสิ่งที่รักมากๆไป หมอนั่นจะกลายเป็นบ้า เมื่อตอน7ขวบเพื่อนสุดที่รักของชิบูถูกวัวขวิดตาย เขาได้ล้างแค้นให้เพื่อนด้วยการเผาวัวตัวนั้นทั้งเป็น และมาตอนนี้เขาได้สูญเสียอุสาหญิงสาวเพียงหนึ่งเดียวที่เขารักมากที่สุดในชีวิตไป ตอนนี้เขาสามารถสร้างความเสียหายมากกว่าก่อน ถ้าตำรวจไม่รีบจับตัวชิบู พวกเขาจะไม่เหลือหมู่บ้านให้ปกป้องอีกเลย ก่อนที่ชิบูจะระเบิดสะพานทิ้งและระเบิดรอบๆงานทำให้พวกชาวบ้านแตกตื่นรีบวิ่งหนีตายกันบิจิที่ได้เห็นว่าชิบูก็และแอบเข้าไปในชั้นใต้ดิน เธอจึงตามลงไปก็ได้พบว่าที่ชั้นใต้ดินมีระเบิดจำนวนมากที่กำลังจะระเบิด ตัดไปที่เจสันสารวัตรก็ได้มาปล่อยตัวเขา เพราะเรื่องตอนนี้มันบานปลาย เกินกว่าที่ตำรวจจะจัดการได้แล้ว แต่กุญแจกรงขังเดินเสียไขไม่ได้ เจสันเลยพังกรงขังออกมา และเดินมุ่งหน้าไปที่บ้านของเขา เดินไปนึกถึงเหตุการณ์ในอดีตไป ว่าตอนนั้นเขาได้ถามพ่อว่ามุราลีฟาฟาเป็นใคร เขาทำอะไร ซึ่งพ่อของเขาก็ได้บอกว่าเขาช่วยเหลือผู้คนที่กำลังทนทุกข์เขาไปถึงจุดที่พระเจ้าไปไม่ถึง และถ้าลูกจะเป็นมุราลี ลูกจะต้องเติบโต และเป็นแสงสว่างให้กับผู้คน เมื่อทุกอย่างกำลังจะสูญสิ้น ผู้คนรอบตัวจะหงายมองลูกด้วยความหวัง เมื่อถึงวันนั้น ลูกจะได้เป็นมุราลีฟาฟาผู้ปกป้องแผ่นดินนี้ ตัดไปที่ชิบู เขาก็ได้จับชาวบ้านไปขังไว้ในกรงเตรียมตัวที่จะระเบิดทุกคนทิ้ง ซึ่งระหว่างที่ระเบิดกำลังจะทำงาน ก็ได้เกิดเหตุขัดข้อง ชิบูเลยเดินเข้าไปดูข้างในกรงว่าทำไมถึงไม่ระเบิด ก่อนที่เขาจะถูกเจสันต่อยกระเด็นออกมา และยืนเก๊กท่าบนหอคอยแบบหล่อเท่ซึ่งพวกชาวบ้านก็ยืนเฮเชียร์เขาด้วยความหวัง และเรียกเขาว่าซูเปอร์ฮีโร่หลังจากนั้นเจสันและชิบูก็ได้มาดวลกัน1-1ตัวต่อตัว ชิบูนี่ก็บ้าสุดๆ เอาหน้ารับหมัดของเจสันจังๆ แต่ก็ไม่เป็นอะไรเลย ยังหัวเราะได้อยู่โดนรัวหมัดรัวๆก็หมายเจ็บและก็สวนพลังจิตกลับไปรัวๆจนเจสันพลาดท่าโดนกระทืบสมองก่อนที่เขาจะถูกชิบูดึงหน้ากากทิ้ง ซึ่งเจสันก็บอกกับชิบูว่าให้หยุดเรื่องพวกนี้ได้แล้ว คนพวกนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์เขาเข้าใจความสูญเสียของชิบู แต่ชิบูเนี่ยก็ไม่เชื่อ และก็พล่ามต่างๆนานาว่าไม่เคยมีใครเข้าใจเขา เขาพยายามที่จะให้โอกาสกับทุกคนแล้ว ก่อนที่เขาจะใช้พลังทุบให้ระฆังตกลงมาทับเจสัน ซึ่งระหว่างนั้นเองเจสันก็นึกไปในเหตุการณ์ตอนที่พ่อของเขาได้ช่วยผู้คนจนตัวเองต้องตาย ซึ่งพ่อของเขาได้เคยสอนว่าทุกๆคนที่รายล้อมตัวเขาล้วนต้องการที่จะให้เขาเป็นผู้ชนะ ดังนั้นเขาจะต้องชนะเพื่อผู้คนพวกนั้น ก่อนที่ระฆังจะหล่นลงมา เจสันก็สามารถใช้พลังจิตได้เหมือนกับชิบู ยกของขึ้นมา และก็โยนสวนกลับไป สู้กันไปกันมาอย่างดุเดือดซึ่งผลสุดท้ายเจสันก็เป็นฝ่ายชนะ โยนหอกแทงทะลุตัวชิบู ส่วนบิจิเธอก็ได้ใช้ลูกเตะเตะหินให้น้ำไหลเข้ามาดับไฟไว้ได้ทัน ส่วนพวกชาวบ้านก็ได้มายืนมุง ชื่นชมในตัวของเจสันกัน เช้าวันต่อมาพาสปอร์ตของเจสันก็ผ่านแล้ว เขาสามารถเดินทางไปอเมริกาได้ แต่เจสันเลือกที่จะไม่ไป เพราะเขาจะอยู่ปกป้องที่นี่ตลอดไป ก่อนที่เขาจะไปยืนเก๊กบนหอระฆังแบบหล่อเท่และหนังก็ตัดจบลงเพียงเท่านี้เองครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับหนังเรื่องนี้ ซึ่งหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 8.3 คะแนน ส่วนในด้านเว็บ Rotten Tomato ก็ได้คะแนนจากฝั่งนักวิจารณ์ไป 60%ส่วนฝ่ายคนดูได้ไปถึง 95%ส่วนทางด้านมนุษย์ค้างคาว ผมขอให้คะแนนกับหนังเรื่องนี้ไป 6.5 คะแนนครับผมซึ่งก็ถือได้ว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่อินเดียอีกเรื่องหนึ่งที่ได้คะแนนค่อนข้างสูงมากๆกันเลยทีเดียว ก็ถือได้ว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยดูได้เพลินๆยาวๆเลยเหมาะสำหรับคนที่ว่างๆอยากจะหาหนังอะไรสนุกๆดู หนังเรื่องนี้ก็สามารถตอบโจทย์ณจุดๆนี้ได้ และถ้าหากว่าใครติดใจ อยากจะรับชมหนังเรื่องนี้แบบตัวเต็มๆแล้วล่ะก็สามารถไปรับชมกันได้ที่ Netflix เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ โอเค ถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เจอกันใหม่กับหนังหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ